สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกๆท่านเข้าสู่ช่องกษาปณ์เมืองสยามนะครับวันนี้กษาปณ์เมืองสยามก็มาแปลกสักหน่อยนึงนะครับมาพร้อมกับเหรียญชนิดราคา1บาทนะครับ1บาททั้ง2เหรียญนี้มีความแตกต่างเห็นได้ชัดเจนนะครับก็คล้ายๆกับยุคนี้กับสมัยยุคสมัยก่อนนะครับเนาะซึ่งเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญของปีพุทธศักราช 2505 นั่นเองนะครับซึ่งปีพ.ศ. 2505 นะครับเหตุการณ์อะไรต่างๆนั้นก็ถือว่า คุณปู่คุณย่าเราก็ยังคงมีความจดจำนะครับในเรื่องราวอะไรดีๆ และก็เรื่องราวอะไรต่างๆ ประวัติศาสตร์ต่างๆ ของปีพุทธศักราชนั้นนะครับในยุคสมัยนั้นนั่นเองนะครับ ส่วน ช่วงนั้นปีพ.ศ. 2502 ถึงปีพ.ศ. 2506 นะครับซึ่งคาบเกี่ยวอยู่ในระหว่างปีพ.ศ. 2505 เนาะนายกรัฐมนตรีจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในยุคสมัยนั้นนะครับในยุคสมัยนั้นก็จะมีเหตุการณ์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับที่ กระทบกระเทือนทั้งประเทศไทยเราบ้างนะครับ และก็มีเรื่องราวดีๆนะครับต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะครับที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อวันที่ 15 นะครับ เมื่อวันที่ 15 มิถุนายนนะครับศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะครับ หรือว่าศาลโลกนั่นเองนะครับ พิพากษานะครับพิพากษาคดีปราสาทเขาพระวิหารนะครับ ท่านคงจะจำได้ดีนะครับ ให้อำนาจอธิปไตย ตัวปราสาทนะครับ ตัวปราสาทตกเป็นของประเทศกัมพูชานะครับ แต่ยังมีปัญหาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนต่างๆ มาจนถึง สมัยยุคเราเลยทีเดียวนะครับ ตัวนั้นนะครับถือว่า เป็นเรื่องราวที่ สืบยาวนะครับ ยาวนานและต่อเนื่องมา จนถึงปัจจุบันเลยทีเดียวนะครับ นั่นคือเรื่องการตัดสิน คดีต่างๆของศาลโลกนะครับรวม ทั้งเกี่ยวข้องกับ ประเทศไทยและก็ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ และอีกหลายๆเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นในระหว่างปีพ.ศ. 2505 นะครับ เรามาที่ข้อมูลเหรียญกันนะครับ ซึ่งเหรียญปีพุทธศักราช 2505 นี้นะครับ ก็จัดได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาที่สูงมากๆนะครับ ถือว่าสูงมากๆนะครับพี่น้อง เหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นปีพ.ศ. 2505 แบบปกตินะครับ แบบปกตินะครับ มันจะมีแบบปกติและไม่ปกติเนาะ ไม่ปกติก็จะมีอยู่2แบบด้วยกัน มีอยู่2แบบด้วยกันนะครับ แบบปกตินี้นะครับ ท่านจะสังเกตได้ว่ามียอดของ พระมหาพิชัยมงกุฎนี้นะครับยอดมงกุฎนี้นะครับ จะไม่ตรงกับ ใต้ยอยักษ์นะครับ จะไม่ตรงใต้ยอยักษ์จะอยู่ที่ระหว่างตรงกลางระหว่างยอยักษ์กับพอพานนะครับ นี่คือลักษณะที่เป็นปกตินะครับ ส่วนที่ไม่ปกติเราจะเห็นได้ว่านะครับ หลายๆท่านก็คงจะรู้ดีนะครับ จะอยู่นะครับ ยอดพระมหาพิชัยมงกุฎนี้จะอยู่ใต้ยอยักษ์นะครับ จะอยู่ตรงกับยอยักษ์นั่นเองนะครับตัวนั้นนะครับก็จะมีราคาการประเมินถึง 30,000 ถึง 40,000 บาทนะครับต่อเหรียญนะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับ จะแตกต่างกันที่ พระบรมรูปด้านหน้านะครับจะไม่เหมือนกันนะครับจะเป็นลักษณะที่ตอนนี้นะครับกษาปณ์เมืองสยามเอาขึ้นมุมวิดีโอให้ท่านได้ดูนะครับว่าเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นลักษณะนี้แหละนะครับด้านหน้านะครับที่มีราคาการประเมินนั้นถึง 100,000 ถึง 250,000 บาทเลยทีเดียวนะครับไม่ธรรมดานะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดมีนะครับ ถือได้ว่าราคานั้น สุดยอดจริงๆนะครับสุดยอดจริงๆส่วนที่พระบรมรูปที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ด้านหลังนั้นพระมหาพิชัยมงกุฎนั้นจะอยู่ใต้ยอยักษ์นะครับตัวนี้ราคาการประเมิน 30,000 บาทถึง 40,000 บาทนะครับส่วนเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็มีราคาเพียงแค่100 ถึง 120 บาทนั่นคือราคา UNC นะครับส่วนยอดการผลิตของเขาอยู่ที่ 883,086,000 เหรียญนะครับ นะครับเราไปดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับซึ่งเหรียญนี้นะครับพี่น้อง เหรียญนี้นั้นนะครับเป็นเหรียญที่หลายคนนะ มีความต้องการในตลาดนักสะสมนั้นเยอะมากๆนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดมีก็ถือได้ว่านะครับเป็นเหรียญที่โชคดีมากๆนะครับเป็นคนที่โชคดีมากๆสำหรับปีพ.ศ.นี้นะครับ ก็หวังว่าพี่น้องนั้นจะมีการเก็บสะสมอยู่บ้างนะครับอยู่บ้าง ก็อยากจะให้ เก็บรักษาเขาให้ดีนะครับเพราะว่าเหรียญ1บาทปีพ.ศ.นี้นั้นหายากมากๆนะครับยอดการผลิตเพียงแค่4,200,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับพี่น้อง4,200,000 เหรียญนะครับนั่นก็คือเหรียญ1บาทปีพุทธศักราช2529นะครับแบบช่อฟ้าสั้นนะครับท่านจะเห็นได้ว่ามีอยู่2แบบด้วยกันนะครับแบบช่อฟ้าสั้นและช่อฟ้ายาวนะครับช่อฟ้าสั้นนั้นก็มีราคา UNC ประเมินอยู่ที่500-800 บาทนะครับส่วนช่อฟ้ายาวนะครับราคา UNC เขาประเมินอยู่ที่ 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับ ถือว่าราคาสูงมากๆนะครับทั้ง2แบบนี้นะครับก็อาจจะแบ่งกันแบ่งครึ่งๆนะครับ 50-50 หรือว่าอาจจะมี40-60 หรือว่า 30-70 นะครับอาจจะ แบบหนึ่งอาจจะเยอะกว่าหรือว่าแบบหนึ่งอาจจะ แบบสั้นอาจจะเยอะกว่าหรือว่าแบบสั้นอาจจะ น้อยกว่าก็เป็นได้นะครับก็ไม่มีใครรู้ว่ามัน แต่ละรุ่นแต่ละแบบนั้นมันมีเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่รวมๆแล้วอยู่4ล้านกว่านะครับ4,200,000นะครับทั้ง2แบบด้วยกันนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับทุกๆท่านถ้าเกิดว่าใช้เหรียญต่างๆนะครับท่านอาจจะโชคดีแบบนี้นะครับ ซึ่งเหรียญนี้นั้น เราก็ได้มานะครับบังเอิญว่ามีการหยอดกระปุกนะครับมีการหยอดกระปุกแล้วก็นำเอาออกมา ในช่วงที่กำลังเป็นกระแสต่างๆนะครับก็มาค้นหาก็ บังเอิญว่ามีอยู่1เหรียญนะครับแต่การซื้อขายนะครับการซื้อขายในตลาดนักสะสมนะครับเราก็ยังเห็นมีเหรียญปีพ.ศ.นี้เยอะมากๆนะครับพี่น้องหลายๆท่านนั้นเอาออกมาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเยอะมากนะครับแล้วก็ราคาของเขาก็ถือว่าสวยงามพอได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญชนิดราคา1บาทเล็กๆแบบนี้นะครับหรือว่าเหรียญชนิดราคา1บาทที่ใหญ่ๆนะครับมีความแตกต่างไม่ว่าจะเป็น ขนาดและน้ำหนักนะครับ สวยงามมากๆนะครับสวยงามถ้าเกิดว่าท่านใดมีโอกาสก็อยากจะให้เก็บรักษาเอาไว้บ้างนะครับโอกาสข้างหน้าไม่แน่นะครับเหรียญพวกนี้อาจมีราคาที่สูงขึ้นตามกาลเวลานะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ